สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับช่อง FEELFERN Channel นะคะ วันนี้นะคะทุกคนเราจะมาย้อนรอยกันสักนิดหนึ่งนะคะ กับนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อนะคะ คลิปนี้เนี่ยน่าจะเป็นคลิปที่ปล่อยออกมาก่อนที่ซีรีส์นิ่งเฮียจะออกหรือเปล่า น่าจะเป็นช่วงช่วงนั้นนะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็เดี๋ยววันนี้เราจะมา reaction กัน ถ้าเกิดพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
รักเฮีย
รักเตอร์
รักยิม
รักคนข้าง
รักหนูนิวที่สุดในโลก
รักจริง ๆ นะ
น่าจุ๊บ
อุ้ย ดีเลย
สวัสดีครับ พวกเรา CUTIEPIE เฮียก็หาว่าซื่อ
มีการพูดไม่ตรงกันนิดนึงนะ
คืออะไรครับ
โอเค สวัสดีครับ ผมแม็กครับผมเฮดี้พยัคฆ์เฉินฉัตรเดชา
โอ้
สวัสดีครับ ผมนัท natasitt รับบทเป็นคนเดียวครับ
ครับ สวัสดีครับ ZeePruk ครับกิเลนหวังหรือว่าฮีเลียนครับ
สวัสดีครับน้องนิวชวรินทร์รับบทเป็นหนูเกื้อกิรติครับ
สวัสดีครับ ผมยิมปริญญากรนะครับ รับบทเป็นสิทธิ์เสมอนะครับ
สวัสดีครับ ผมติวเตอร์กรพัฒน์ครับ รับบทเป็นเหนือครับ
ให้ทุกคนพูดถึงซีรีส์เรื่องนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อว่าเรื่องราวเป็นยังไง
ซีรีส์เรื่อง
เรื่องราวเป็นยังไงคะทุกคน
Cutiepie Series นะครับก็เนื้อเรื่องจะเกี่ยวกับเด็ก สอง คนที่ถูกหมั้นหมายกันตั้งแต่เด็กๆครับซีรีส์เรื่องนี้นะครับจะพูดถึงมุมมองความรักในหลาย ๆ มุมด้วย อย่างเช่น มีการพูดถึงความรักแบบที่มี age gap ครับก็คือความรักต่างวัย แล้วก็จะพูดถึงความรักแบบมิตรภาพด้วย
เฮ้ยจะว่าไปพอมาฟังอย่างเงี้ยก็ เออจริงด้วยเนาะแบบซีรีส์เรื่องเนี้ย พูดถึงเรื่องความรักแบบค่อนข้างหลายรูปแบบค่อนข้างค่อนข้างครบนะ แบบทั้งเรื่องรักแบบต่างวัย เพราะว่าเฮียอี้คนเดียวเอ่อกิเลนหวังเอยหนูเกื้อเอยก็คืออายุต่างกันเวอร์ถูกไหมคะ แล้วก็เรื่องเป็นเรื่องมิตรภาพด้วยความรักระหว่างเพื่อนอะไรเงี้ยเออ
ระหว่างของเพื่อนนะครับ
ใช่
ใช่ครับผม
แล้ววันนี้มาถ่ายปก KazMagazine รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก่อนมาถ่ายก็คือตื่นเต้นมากๆครับ แล้วพอได้ถ่ายไปแล้วได้ดูรูปแบบต่างๆแล้วรู้สึกว่ารูปก็คือแบบดีสวยเท่แล้วก็แบบดูมีคุณภาพมากๆ
ใช่บอกเลยครับว่าไม่เคยขึ้นปกไหนพร้อมกันหกคนมาก่อนนี่คือปกแรกของพวกเรา
สวยนะ
ในชีวิตนะครับผม
เป็นการขึ้นปกครั้งแรกพวกเราหกคนของ
แบบหกคน ใช่
เฮียนะครับผมก็ขอบคุณทางแมส KazMagazine
ใช่ครับ
สวยนะปกเนี้ย มีใครมีบ้างทุกคน
เดี๋ยววันนี้พี่ทีมงานจะมีเกมแบบมินิมอนมาให้เล่นข้อหนึ่งคำถามสามคำตอบคำถามแรกขนมปังกินกับอะไรอร่อยที่สุด
เล่นอะไรกันไม่รู้อะ
เนยแยม แล้วก็เอ่อหมูหยองครับ
อุ้ยไม่ทันอ่ะ
นะครับอย่างนี้
ผมว่าต้องมีทำโทษหน่อยเถอะ
อ๋อทานใช่ไหม
หมูหยองเป็นสามอย่างที่กินบ่อยที่สุดครับ ถ้าคนข้างหลังป้อนอร่อยที่สุดครับ
อุ้ย
พูดดีครับพูดดี
เอาข้างหลัง
อาปากรับด้วย
ข้อต่อมานะสามสิ่ง แรกที่จะทำเมื่อง่วงนอนค่ะติวเตอร์
นอน
เร็วแรก
ฝัน หลับ
นอน นอนฝัน
นอนฝัน
แต่ยังไม่ทันนอนเลยฝันนะเออ
แต่เรากำลังง่วงอยู่นะแล้วเราฝันเลยเหรอ
ใช่ครับ
อ่ะต่อนะคำถามต่อมา
ผ่านใช่ไหม
ถ้าไม่นิ่งเฮียจะเป็นนิ่งอะไรดีคะสี่
นี่ไง
เร็วเร็วเร็ว
นิ่ง นิ่งยาก
คือเขาคือเหมือนกับว่าเขาไม่ได้บอกก่อนด้วยว่าจะถามใครถูกปะแบบพูดเป็นคำถามออกมาแล้วก็แบบโป้งไปเลยอะไรอย่างงี้ไม่ให้ตั้งตัวจะได้แบบว่าเออคิดคำตอบไม่ทันเลยอย่างงี้นะคะ
รู้แล้วใครจะโดนลงโทษ
อ่านิ่งอะไรนิ่งหนู
นิ่งเจนิ่งอานิ่งลุง
นิ่งหนู
นิ่งหน่อยนะหนู
มาทั้งครอบครัว
ยากนิ่งไม่นิ่งก็นิ่งหนู
ในสามสิบนิ่งหนู
อ้าว
ไม่เล่นด้วยเลย
ดูเพื่อนเขาดิ
ไม่เล่นด้วย
ดูเขาแบบ
งอยู่
ต่อไปนะ ถ้าหัวใจไม่ใช่ของเราจะเป็นของใครคะยิม
ติวเตอร์
โอ้โห
พ่อแม่
เออ
เอาติวเตอร์มาก่อนพ่อแม่ด้วยก็แบบว่าพ่อแม่ติวเตอร์
ไม่เขาเรียกว่าคู่ชีวิตที่จะอยู่กับเราไปจน
คู่ชีวิตเลยเหรอ
เฮ้ยนี่นี่เราวางแผนการไกลไว้แล้วเหรอ
เอ้ยยังยังยังไม่ได้วางอยู่ภายในใจบ่อยเกินไป
โอ้ย
เป็นหมื่นล้านคำ
เออ แล้วคือมีการแบบว่า เออ ก็คือเขาเรียกว่าตอบแบบคำตอบแรกอะมักจะแบบว่า เออแบบมันใช่อะเออ อย่างงั้นนะคะ อยู่ข้างหน้าด้วยแหละก็แบบ
ต่อมา ถ้าน้ำขึ้นให้รีบตักแล้วถ้าเจอความรักให้ทำยังไงคะนุนิว
ให้
ยากนะ
เอ่อเก็บเข้ามาในใจให้เอาเออ
ตอบยาก
เอ้ยอะไรอ่ะ
ทำไมคู่ผมได้อะไรยากๆ
เออจริง
นะเนี่ยความรักก็ต้องเก็บต้องรักษา แล้วก็ต้องดูแล
อุ้ย
ตอบดีตอบ
ตอบดีนะ
เมื่อกี้คิดไม่ทัน เมื่อกี้มันยาก
เตรียมตัวเลยนะ
เตรียมใจไว้แล้ว
คือแล้วคือพี่ซีกับนุนิวก็คือเล่นลูกบอลกันไม่ไหว เก็บเข้าไปข้างในเสื้อบ้างดึงออกมาหย่อน อืมซนมาก
จะทำยังไงคะนะ
เรียกคนมาช่วยหนีแล้วก็ร้องไห้ครับ
ร้องไห้
เรียกคนมาช่วย
ถ้าเราร้องไห้เราจะรอดจากเสือไหม
รอดเพราะว่าเจอี้เขาจะมาปราบเสือให้เราครับ
เออ นี่ต้องรอดูในดื้อเฮียนะ อุ้ยอยากดูมากเลยดื้อเฮีย จะมีไหม มีแหละ เราว่ามีทุกคนว่าดื้อเฮียจะมาไหม เราว่ามา แต่ในในแต่ในซีรีส์ดื้อเฮียคือจะมีเสือด้วยปะ เฮ้ย เฮ้ย
ครับ
ตรงอะไรน่ารักที่สุดคะซี
ตรงหน้า
ตรงหน้านี้ตรงหน้า
ตรงหน้าคือ
ตรงหน้าแต่เราหันหน้าตรงนี้
อุ้ย
ตรงไหนก็ได้เลยอยู่
ตรงหน้าแต่เราหันหน้าตรงนี้ เป็นประโยชน์ คำมันแบบของจองด้วยอ่ะ อ่ะได้ ตอบไม่ครบสามแต่ว่าได้
ใจก็พอ
โอเคข้อต่อมา
พี่เดี๋ยวดูมองดิ
วิธีที่ทำให้คนข้างๆยิ้มหน่อยค่ะติวเตอร์
อืมมีต่างดาวดวงจันทร์ทะเล
เฮ้ยทันนะ
เกี่ยวอะไรเนี่ย
แต่ไม่รู้เกี่ยวอะไร
อ้าวไม่ยิ้มแล้วแพ้ไม่ยิ้มแล้วแพ้ ก็บอกว่าบีบแก้มเอ้ยแกล้งจิ้มจิ้ม
เคยบีบแก้มแล้วงุ้ยไง
ก็บีบแรงก็เอ้ย
อุ้ย
ถ้ามีคนชม
แล้วคืองุ้ยจริง ก็คือเรื่องจริงทั้งนั้น บีบแก้มแล้วงุ้ยแล้วพอบอกว่า ก็คือทำปากงุ้ยเลย น่ารักสุด
เราน่ารักจะตอบกลับว่าอย่างไรคะยิม
อ่าขอบคุณครับ ชอบจังเลยครับผม
เราไม่ปฏิเสธเลยเหรอถ้าเกิดมีคนมาแบบชมว่าน่ารักแล้วเราแบบเฮ้ย
เออผมว่าแสดงว่าคนคนนั้นเขาน่าจะคิดมาดีนะตอน
ถ้าเจอน้องมาร้องไห้อยู่จะทำยังไงคะแม็ก
กอดโผปอบเช็ดชู่เช็ดพาไปล้างหน้า
นี่เป็นไงล่ะ
พาไปล้างหน้าด้วย
ถ้าเป็นเด็กๆอะไรอย่างนี้นะครับซื้อขนมให้ครับ เด็กเกินสิบห้าก็ต้องคุยกันนะครับปลอบโผฮะแล้วก็อุ้มขี่คอขี่คอครับ
สิบห้าอุ้มไม่ได้
จะทำอย่างไรให้คนที่โกรธเราอยู่หายโกรธคะนัท
ง้อครับ แล้วก็ถามว่าโกรธเพราะอะไรแล้วก็บอกรักครับ
เมื่อกี้นี้มันยากอยู่นะ
ก็จะเข้าไปแบบเอาตัวไปใกล้ๆไปอ้อนๆก่อนครับผม แต่ถ้าสมมติว่าเขายังไม่หายงอน แล้วก็จะหาทางคุยเพื่อค้นหาว่าปัญหามันคืออะไรครับ เพื่อที่เราจะได้ง้อตรงจุดครับผม
ขอท่า
ไม่รู้จะดูใครดีเลย ไม่รู้จะฟังนัดดีหรือว่าจะแบบ เอ๊ะเขาคุยอะไรกันนะซีดูนิวหรือว่าเอ๊ะติวเตอร์ทำอะไรนะแบบงงอยู่นะ คือคลิปนี้ไม่สามารถดูได้ครั้งเดียวแล้วจบอะหลังจากที่เราดู reaction เสร็จเราจะต้องไปดูดูเจาะทีละคนอีกทีหนึ่งนึกออกปะมักจะเป็นอย่างนี้เสมอนะทุกคนในคลิปที่คลิปที่มันมีมากกว่าสองคนอะเออ อย่างของดูมันดิอย่างเงี้ย ดูมันเล่นเลยเงี้ย ก็คือแบบตอนที่ reaction นะตอนนั้นอะก็คือดูแบบดูรวมๆใช่ปะแต่เรามักจะพลาด moment บาง moment ไปแบบบางมุมจากบางคนที่แบบฮะอะไรนะอะไรนะอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราจะเก็บทั้งหมดครบเพราะว่าเราก็จะสมมติว่ามีหกคนอย่างน้อยก็คือดูหกรอบไปเลยค่ะ ดูทีละคนค่ะ ดูเป็นแบบเหมือนแบบกล้องโฟกัสอย่างนั้นนะคะ ดูทีละคนอย่างนี้อย่างนี้เออ
คนข้างๆมาสามท่าค่ะ
ถ้า
เฮ้ยนี่
แล้วก็
ไม่ปล่อยเลย
ทำไมทำไมไม่ทำไมไม่ปล่อยอะครับ
เหมือน
ก็อ้อนอยู่ไงครับ
ปล่อยสิ
โอ้ยอะไรอ่ะ
โอเคค่ะน้องๆคะเดี๋ยวพี่ทีมงานจะมีเกมมาให้น้องๆเล่น
โอเคครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นเกมอะไรพร้อมไหม
พร้อม
พร้อมครับ
พร้อมมาก
อยู่นี่
ใส่เงินหรือเปล่า
นั่นเป็นกราฟิก
กติกานะครับ category ที่รัก
แกรี่ที่รัก
การเล่นเกมนะฮะทีมงานจะมีคำหรือพยางค์มาให้ แต่ละคนจะต้องต่อคำหรือพยางค์นั้น ให้มีความหมายขึ้นมาห้ามซ้ำกันนะฮะมีเวลาคิดคำละสามวินาที ใครตอบไม่ได้หรือตอบซ้ำถือว่าแพ้ในทั้งหมดสี่รอบ รวมคะแนนใครน้อยที่สุดก็จะมีบทลงโทษ
อันนี้เกมนี้มีบทลงโทษแล้วอ่ะ
บทลงโทษคืออะไรอ่ะ
อะไรอะไรที่คิดไวๆอ่ะยาก
เออยิ้มยิ้มไวจริงนะจริงๆแล้วอ่ะ
ครับ
ประ
ชด
อ่าประชดได้
ประเทศไทย
ประตู
ประดิษฐ์
ปริญญากร
ประดอย
แปลว่าอะไร
ปลาย่างปลาย่าง
ประกอบ
ประปา
ประกรณ์
ฮะ
ไปแล้ว
อะไรก่อนคืออะไร
เหมือนวิศวกรไง
ไม่มี เขามีแต่ประชากรครับคุณมุยิม
ปกรณ์คือพี่บอยปกรณ์หรือเปล่า
ยิ้ม
เยี่ยม
ยังจะอาย
ไม่อาย
ไม่ไม่ถึงว่าไม่ไม่ไม่ได้รวมคะแนนเหรอ
รอบแรกรอบแรกรอบสองอาจจะเราก็ได้ ตื่นละ
สัมภาษณ์
สัมภากร
สำคัญ
สำรวม
สำลี
สำเร็จ
เอ้ย
สำรวย
แล้วมีการแบบว่า พอตอบเสร็จแล้วแบบว่าไปแอบอยู่ข้างหลังพี่แม็กซ์ด้วยนะ คือรู้ว่าแบบไม่ได้แน่นอนอะแต่คือแบบตอบไปแล้วอะแล้วคิดไม่ออกอะหลบ
ชอบชอบที่คนแบบนาลี
อ่าครับ
โอเคค่ะที่สามนะหนึ่งสอง
ไม่กี่รอบอะ
หน้ากาก
หน้าที่
น่ารัก
เฮ้ย
หน้าจุ๊บ
หน้าอร่อย
ยากตรงไหน
ไม่รู้จะหน้าอะไรได้อีกอะหน้าบ้านอย่างเงี้ยหรอ
ครับ
เลิกมา รักเฮีย
รักเตอร์
รักยิม
รักคนข้าง
รักแท้ครับ
รักหนู
รักพ่อรักแม่ครับ
รักยายรักมนุษย์ต่างดาว รักเป็ด รัก
โอ้ยอันนี้มันง่ายนะ
รักทุกคน รักไก่ รักแมว รักน้องรักนะครับรักผมเองครับ รักนะจุ๊บจุ๊บ
รักพี่
อ่ะ
รักจังเลย
ๆ รักยม
รักแท้ดูแลไม่ได้
รักหนูนิวที่สุดในโลก
รักจริง ๆ นะ
อะไรอะเดี๋ยวก่อนนี่เขาเล่นเกมหรือเขาบอกรักกันเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงคือแบบ
รัก CUTIEPIE
รักคนเดียว
รักตับไตไส้พุงครับ
รักพี่ออฟรักรักรักพี่ออฟพี่ออฟ
ไปสี่รอบ คนที่เก่งที่สุด NuNew และติวเตอร์ค่ะ คนที่แพ้ทั้งหมดเรามาแข่งนัดชิงคนที่ตอบ
ใครตอบไม่ได้แพ้เลย
ก็คือก็คือแพ้
โอเค โอเค
คำนี้ที่เปิดให้ดูแล้วพร้อมนะ
ครับ
หนึ่งสองสาม
กฐิน
กระเทียม
กระต่าย
กระทะ
กะทิ
กระรอก
กระ
กระบวย
เขามีแต่กระบวย
กระบวยกระบวยไง
โดนทำโทษ งงเงียเลยอ่ะ
คนแพ้แล้วนั่นก็คือ
หมูยิ้มเอาทำปากมุ้ยหน่อย
ฟังอุ้ย เอ้ยแล้วดูหน้าติวเตอร์ดิ ความเอ็นดูอ่ะ
ของเราวันนี้ยิ่งใหญ่อลังการนะจ๊ะแต่เรายังไม่ให้โดนบทลงโทษตอนนี้เดี๋ยวเราให้ฝากผลงานก่อน
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อทุกวันเสาร์เวลาสี่ทุ่มครึ่งทางช่อง Workpoint นะครับ สามารถดูย้อนหลังได้ทาง YouTube Mandee Channel นะครับห้าทุ่มครึ่งนะครับแบบ โฟร์ เค นะครับฝากด้วยทุกคนตั้งใจมากครับ เย้
ตอนนี้ก็ยังไปดูย้อนหลังกันได้อยู่นะทุกคนถ้าคิดถึงอ่ะ ยังไม่จบ
ค่ะแล้วบทลงโทษของผู้แพ้
อ๋อมันเออใช่มีบทลงโทษ
ของวันนี้ก็คือก็คือ
ลูกโป่งเหรอ แล้วถ้าจำไม่ผิดนี่รู้สึกไม่รู้มุยิมหรือว่าติวเตอร์หรือว่าทั้งคู่ คือเขาก็ค่อนข้างกลัวลูกโป่งอยู่นะหมายถึงว่าแบบไม่ชอบให้มันมีเสียงลูกโป่งหรือว่าแบบกลัวมันจะแตกอะนึกออกไหม
เรามาเป็นคู่เราจะโดนลงโทษ
ไม่ได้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 
เดี๋ยวคู่จะเหงาครับผม
เหงามาก
ได้เลย
ตัวเลือกให้อยากเลือกใครมาโดนบทลงโทษกับเรา
อ่า
เฮ้ย
ไม่ใช่ต้องเลือกติวเตอร์สี่คู่กันก็ต้องอยู่ด้วยกันช่วยกัน
ไม่เราเป็นห่วงคู่เรามากกว่า
อ่า
เราแบบ กลัวไง
เราก็พร้อมส่งคู่เราให้นาย
อ่า
สุดปัง แสดงว่าติวเตอร์ติวเตอร์ก็น่าจะมีความกลัวลูกโป่งอยู่อย่างนี้ใช่ไหม ไปค่ะพี่แม็ก น้องนัทก็คือแสบสุด
เปิดศึกกันสี่คนเดียวไม่พอเลยเนี่ยเปิดศึกเปิดศึกสองคนเลยนะ
โอเคบทลงโทษของทีมงานก็คือเห็นลูกโป่งที่ถืออยู่ในมือนี่เอ่ย
ชัวร์ ชัวร์
อ่ะสองลูกเลย
แน่แย่เตอร์
สองลูกเหรอครับ
เดียว
เออ
ไม่เอาไปก่อน
ไม่
โอเค
ช่วยกันต้องช่วยกัน
โดนด้วยกัน อันนี้คือเรียกมาโดน โดนด้วยกันโดนโดนโดนด้วยกัน
ก็จบไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับ KAZZTalk นะคะ คือสนุกสนานมากบทลงโทษนี่ก็คือแกงกันสุดๆ ก็คือยิมก็คือจะลากพี่แม็กมาโดนแทนถูกไหมสุดท้าย โดนเล่นซะเองนะคะ ก็สนุกสนานกันไปนะคะ กับแก๊งนิ่งเฮีย ถ้าใครคิดถึงก็ยังไปดูย้อนได้อยู่นะใน Mandee Channel ใช่ไหมคะ แล้วก็มันมีอันนึงที่เหมือนมีคนอ่ะ เคยขอเพิ่นมาว่าให้ทำ react ให้หน่อยก็คือเป็นเป็นจะพูดยังไงดีอะ เป็นนักแสดงนิ่งเฮียบวกกับอ่าดูมันดิคนอื่นๆ ที่เขาดู reaction ตอนนิ่งเฮีย on อี พี หนึ่งอ่ะ เออ ที่เป็น reaction กับ reaction ก็คือเดี๋ยวเร็วๆนี้เราจะมาทำ reaction ใน reaction ใน reaction อีกทีหนึ่งนะคะทุกคน ซึ่งจริงๆเคยทำไปแล้วตอน อี พี แปด ใช่ไหม แต่ว่าก็ฝากติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำตอน อี พี หนึ่ง กันเนาะ น่าจะสนุกนะ อันนั้นเพราะว่ามีแบบหลายคนเลยมีทั้งเอ่อจิมมี่ทอมมี่ด้วยใช่ไหมมีเน็ตเจมด้วยนะคะ อืม ก็ฝากด้วยสำหรับ reaction นี้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ reaction หน้าค่ะ